ผมชื่อสมพงษ์ครับ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้น ม หก เทอมสอง ผมเชื่อว่าตอนเรียนทุกคนต้องเคยโดนตั้งคำถามว่า โตไปเป็นอะไร เพื่อนๆส่วนใหญ่ในห้องตอบว่าจะเป็น ตำรวจ ทหาร หมอ พยาบาล แต่บางคนก็มีเป้าหมายที่แน่นอน อย่างกรกมลที่ชอบหลับในห้อง อยากจะเป็นกราฟิกดีไซเนอร์ และสุทัศตาอยากจะเป็นคาแรคเตอร์ดีไซน์ สองคนนี้ผมเห็นเขาวาดรูปในห้องเรียนตลอด แต่สำหรับผม ผมคิดว่าผมจะเป็นนายกรัฐมนตรี ผมลองนั่งคิดเล่นๆว่าถ้าผมโกงจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ผมรวย ครอบครัวสบาย มีความสุข แต่มีความสุขจริงๆนั่นเหรอ แล้วผลที่ตามมาล่ะ แน่นอนถ้ามีคนโกงก็ต้องมีคนที่เดือดร้อน แล้วใครล่ะที่เดือดร้อน ประชาชน ประชาชนรู้สึกว่าตัวเองถูกเอารัดเอาเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้าน เกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า คนที่ตกงาน ตั้งกลุ่มผู้ชุมนุม กลุ่มประท้วง ปิดถนน รถติด ผู้คนที่ใช้เส้นทางเกิดความเดือดร้อน เกิดความไม่พอใจระหว่างผู้ประท้วงกับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการประท้วง ส่งตำรวจมาเจรจา การเจรจาไม่เป็นผล ผู้ประท้วงไม่พอใจตำรวจ เกิดการปะทะระหว่างตำรวจ กับผู้ประท้วง เกิดความรุนแรง ใช้กำลัง ทำร้ายร่างกาย ตำรวจบาดเจ็บ เกิดการปะทะ กลุ่มผู้ประท้วงบาดเจ็บ เกิดความรุนแรงมากขึ้น ฝ่ายตำรวจใช้แก๊สน้ำตา กลุ่มผู้ประท้วงใช้อาวุธ เกิดการลอบยิงของมือที่สาม ทวีคูณความรุนแรง เกิดสงครามกลางเมือง ปืน ระเบิด เผายาง เผารถ เผาร้านค้า หรือแม้กระทั่งขโมยของในร้าน ประชาชนผู้บริสุทธิ์หวาดกลัว เด็กๆร้องไห้ ผู้คนล้มตาย สูญเสีย ทุกสิ่ง ทุกอย่าง เพราะการโกง และแบบนี้คุณยังจะโกงอีกเหรอ ถ้าให้ถามผม ผมจะตอบแบบมั่นใจว่า จะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่โกงครับ